ถ้าเกิดว่ามีรุ่นพี่เนี่ยในร่างของผู้หญิงเนี่ยเขาจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมคะทุกคนสองสาม ว้าวดูดิโคตรเหมือนรุ่นพี่อะเหมือนมาก อันยองสวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์ด้วยนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะคะก็ดีใจด้วยนะคะทุกคนที่ได้หยุดยาวกันถึงหกวันเลยใช่ไหมต้องใช่แหละค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะปอก็จะมาเล่นเกมยันเดเระเหมือนเดิมเลยนะทุกคนค่ะวันนี้ปอจะมาเล่นแบบ โอ ซี เหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่า โอ ซี ในวันนี้นะคะค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะคะเพราะว่าเป็น โอ ซี ที่เกี่ยวกับรุ่นพี่ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ย อาจจะไม่เคยคิดและก็เห็นนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีรุ่นพี่เนี่ยในร่างของผู้หญิงเนี่ยเขาจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมคะทุกคนด้วยเดิมทีนะคะรุ่นพี่ก็เป็นคนที่หล่อหน้าตาดีใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงที่สวยมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะซึ่งปอก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะและแล้วนะคะก็ได้มีคนทำม็อดนี้ขึ้นมานะคะเป็นม็อดที่เสมือนว่าผู้หญิงคนเนี้ยคือรุ่นพี่นะคะไปค่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนปอรับประกันเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นผลงานที่โคตรเนียบเลยนะมาพร้อมหรือยังอะทุกคน ตื่นเต้นมาค่ะหนึ่ง สอง สามและนี่นะคะคือรุ่นพี่ในร่างผู้หญิงทุกคน สวยไหมคะดูค่ะดูใกล้ๆเลยนะว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะคะเป็นผลงานที่แบบว่าเนียบนะคะเหมือนแม้กระทั่งเสื้อผ้าเลยนะคะทุกคนคือแบบเสื้อเนี่ยเหมือนกันเลยนะแต่ว่าต่างกันแค่ว่ามีกระโปรงแล้วก็ถุงเท้านะคะเป็นรูปแบบของผู้หญิงนะจ๊ะและดูหน้าตาของเราแล้วก็รุ่นพี่สิคะทุกคนปึ๊บ โอ้โห เหมือนมากเหมือนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะดูสิคะเอ่มทั้งแววตาสีลูกตานะคะแล้วก็ทรงผมลักษณะต่างๆนะคะคือแบบว่าเป็นรุ่นพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะรุ่นพี่หวัดดีครับหรือว่าจริงๆแล้วนะคะเราเนี่ยอาจจะเป็นน้องสาวที่แท้จริงก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะมาดูที่ข้างหลังกันนะคะเราเนี่ยจะเป็นสาวที่ผมยาวมากๆเลยนะคะคือยาวเลยหลังไปเลยนะคะทุกคนอุ้ยแบบสวยอ่ะดูดิคือแบบเป็นงานที่สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ผมเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเขาเนี่ยจะพลิ้วไปตามที่ว่าเราเดินนะคะเห็นไหมจะไม่แข็งทื่อนะคะเพื่อนๆและปอก็ชอบเสื้อผ้านะคะอุ้ยแบบ ลอดแต่ว่าถ้าเราเนี่ยลองสังเกตดีๆนะคะแอบมีแก้มนิดนึงนะคะเห็นไหมเออคือแบบว่าเหมือนผู้หญิงที่มีแก้มเยอะนะคะแล้วก็มีการปัดแก้มเนี่ยเป็นสีชมพูด้วยนะคะอุ้ยน่ารัก คือแบบให้ไปเลยนะสิบเต็มสิบไปเลยค่ะเกิดมาเนี่ยเล่นยันจังนะคะมาหลายปีแล้วเนาะไม่เคยเห็นใครนะคะทำเป็นรุ่นพี่ในร่างผู้หญิงเลยนะคะและปอก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็เช่นกันนะคะที่ไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะเออกระโปรงโคตรผิวเลยนะอาจารย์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  เอองานดีว่ะมา เออแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเราลองสังเกตนางดูดีๆนะคะนางก็มีแววตาเนี่ยที่คล้ายๆกับยันจังเลยนะคะเพราะว่าสายตาแบบนี้นะคะเป็นสายตาที่ค่อนข้างออกแนวผู้หญิงเย็นชามากๆเลยนะและแถมนะคะท่าเดินเนี่ยเห็นไหมอันนี้นะคะเป็นท่าเดินของอายาโนะเลยนะก็คือยันจังใช่ไหมเฮ้ยหรือว่านี่เธอจะบอกนะว่าเธอจะเป็นยันจัง ร่างสองนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าชมรมสักชมรมหนึ่งเนี่ยอาจจะเพิ่มพ็อปให้น้องสักหน่อยก็ได้นะคะเอาไงดีวะหรือว่าเราเนี่ยจะเข้าชมรมวาดรูปดีไหมเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ใส่หมวกยังไงล่ะคะทุกคนเออมาลองดูกันนะเพราะว่าถ้าน้องเนี่ยได้ใส่หมวกนะคะอาจจะน่ารักขึ้นก็ได้นะไหนขอลองดูหน่อยสิสวัสดีค่ะรุ่นพี่ค่ะฉันขออยู่ชมรมอาร์ตด้วยคนหนึ่งนะคะ ว้าว อุ้ย เพื่อนๆดูดิเฮ้ยโคตรเข้าโคตรเหมาะเลยนะคือแบบด้วยความที่หมวกนะคะเป็นสีดำใช่ไหมแล้วก็ลักษณะของเราเนี่ยก็คือเป็นสาวโทนสีดำอยู่แล้วนะคะมันเข้าอ่ะมันแบบว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะโอ้โหโคตรเข้ากับตัวเราเลยนะคะทุกคน ว้าย
Dear, that's too close.
ฉันโดนผลักนะคะเฮ้ยอย่ามาหาเรื่องฉันนะคะเอออย่ามาท้าทายอำนาจมืดของฉันนะคะเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะร้ายน่าดูเลยนะคะเนี่ยเออทำไมหน้าตาเราเนี่ยถึงได้เย็นชาขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคนเดี๋ยวปอจะลองมาทำท่าหัวเราะดูแล้วกันนะคะอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะก็คือเป็นท่าหัวเราะแบบเดิมเลยนะคะทุกคนเห็นไหม โอ้โห แต่ว่าปากเนี่ยไม่ขยับเลยนะคะนี่เธอจะไม่อ้าปากหน่อยเหรอจ๊ะเวลาที่หัวเราะนะจ๊ะ เออไหนมาลองหาเรื่องพวกนี้ดูสิว่าเราจะสู้ไหวไหม มาดิมาต่อยกัน มามาต่อยกันดีกว่าโอ้โหโอ้โห เราสู้ไม่ได้เหรอ ต้องได้สิทุกคน เออเออหือสุดยอดไปเลยค่ะพี่ปอชอบอ่ะ ปอชอบผู้หญิงคนนี้อ่ะคือแบบสวยอ่ะเออเป็นสาวผมดำที่สวยสวยนะคะแล้วปอก็เชื่อว่ามีน้องๆนะคะที่ชอบสาวผมดำเหมือนกันแน่ๆเลยนะคะ เออสาวผมดำไฟแรงยังไงล่ะจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่า นี่ขนาดว่าเธอเนี่ยฆ่าคนไปแล้วนะแต่หน้าตาเธอเนี่ยยังแบบเหมือนเดิมเลยนะคะอุ๊ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าขนตาเธอเนี่ยยาวขนาดนี้นะคะอุ๊ยสวยอะปอชอบอะดูสิหันไปทางไหนก็สวยสวยนะคะไม่แน่ไม่แน่เราอาจจะมาเล่นมอดตัวนี้อีกก็ได้นะคะเฮ้ยแถวนี้มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มันนี่สิ เออจะว่าไปแล้วก็เราเนี่ยอยากจะเห็นนางนะคะในร่างที่คลั่งเหมือนกันนะคะว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงฮะคือหัวสั่นนะแต่ว่า สีหน้าเนี่ย ยังเหมือนเดิมเลยนะคะโอ้ my god นี่เธอคงจะเป็นผู้หญิงที่เย็นชาที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ยแต่ว่าไปแล้วเธอเนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่ายันจังอีกนะเนี่ยเอ้ยมีคนกำลังเดินมาตรงนี้นะคะถ้างั้น เขาก็ต้องเห็นศพที่อยู่ตรงนี้นี่นะไม่นะเขาเห็นแล้วนี่นายจะไปไหนอ่ะหยุดนะ อือ อะไรอืมมานี่สิ ไม่ต้องมาทำท่าพนมมือไหว้เลย ซาตานอะนะไม่มีอยู่จริงหรอกคนที่เป็นซาตานจริงๆเนี่ยก็คือตัวเรานั่นเองนะคะเออเดี๋ยวนี่เธอเป็นประจำเดือนหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ประจำเดือนนะคะ แต่เป็นเลือดของเพื่อนนะคะทุกคน <laughs> โหนี่
This won't go unpunished.
มาวันแรกก็แผงฤทธิ์แล้วนะคะนายเนี่ยเฮ้อปอขอเถียงเลยค่ะว่ารุ่นพี่เนี่ยไม่ใช่คนดีนะคะ เขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้หลายใจ ใช่ไหม ผู้ชายมันหลายใจ เออ หลายใจก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ <laughs> มานี่สิ มานี่สิ เราจะเข้าจากข้างหลัง เออ เข้าข้างหลังทะลุถึงหัวใจ เป็นไง สเต็ปโคตรโหดอะดูสิผู้ชายกระจอกค่ะ เขาเนี่ยนะไม่มีทางชนะเราได้หรอกนะคะ เพราะว่าแกนะมันไร้น้ำยา ไปดีกว่า กลับไปหารุ่นพี่กันดีกว่านะคะ ไม่สิ กลับไปหาพี่ชายของเรากันดีกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคือน้องสาวตัวจริงของเขานะคะ อ้าว <laughs> ตำรวจมาพอดีเลย อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ดูดิโคตรเหมือนรุ่นพี่อ่ะ เหมือนมาก รุ่นพี่คะ ฉันเองค่ะ ฉันคือน้องสาวของรุ่นพี่เองนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าตาเนี่ยโคตรเหมือนกันเลยนะคะทุกคน จริง บรรยากาศในโรงเรียนตอนนี้นะคะ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอ้โห อรุณสวัสดิ์ค่ะ และนี่คือบรรยากาศในโรงเรียนนะปัจจุบันตอนนี้นะคะ เอ่อ โอเค นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเป็นฝีมือของเธอเพียงแค่คนเดียวนะเพื่อน <laughs> ก็อย่างว่าเลยค่ะทุกคน เราเนี่ยมันเป็นคนชั่วอยู่แล้วนะคะ เอาไม่ใช่นะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นพี่นะคะ ในร่างผู้หญิงนะคะ คือแบบเอาใจปอไปเลยนะคะ คือสวยมากๆเลยนะ ทุกคนชอบอะนะ เดี๋ยวจะมาเล่นซ้ำแน่นอนนะคะ รุ่นพี่คะ จะไปไหนเหรอคะ ฉันคือน้องสาวของรุ่นพี่นะคะ วันนี้เราขอตัวไปติดตามชีวิตของรุ่นพี่ก่อนแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ ก็บายบายค่ะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ดูสิ กำลังเป็น stalker นะคะ ดูทำท่า <laughs> บายบายค่ะ เจอกันนะจ๊ะ เจอกัน ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน